เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ข้าวปุ้นทำอะไรข้าวปุ้นนะข้าวปุ้นข้าวปุ้นทำอะไร
ว้ายเห็ดละโงก
ว้า วเห็ดละโงก
โงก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 ่วันนี้เห็ดละโงก
แม นมาเด้อคนเอ้ยข้าวปุ้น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  นี่เดี๋ยวนะ
<laughs> เห็นบ่นะ
อู
เอ้ย
้ย
ละโงกละโงก
อันกว่าสิขึ้นได้เนาะตอนนี้ตน
เออเบิ่งในอันเอ้าดอกนี่เพิ่นเบิ่งแน่เอ้าขึ้นสามสี่ดอกแต่หัน
อืม อืม โอ้มด โอ้ย
หอยกินมาแล้วนี่ค่ะนี่นั่นน่ะตัวน่ะเบิ่งแน่มันก็อยากเกิดอยู่ทางยางเด้
หอยกิน นะ นี่มันไปเก็บเห็ดตีนตำวิวบัด
โอ้ มาเห็นเห็ดละโงกจน้กินอันนั้นเบิดล่ะ
เนี่ยโอ ยตะลิตูนแต่ นี่อันหนึ่งปุ่นเอ้ย
<laughs> นี่
เขาปุ่นมาเตะบ่หรือยังไงอันแม่งบงกือบ่
บ่หอจะเอียงกินมันค่ะ
แม่งบงกือกัดเพิ่น โอ้กว่าสิพ่อเนาะเห็ดละงูก
เออแหน่ เออปีนี้แหละออกยากออกซ่าเนาะค่ะฝนมันก็หนัก
อืมเอาเอาโอ้ ยเนาะ ฝนหึม
อือฝนหึมคัก
อือหือ
แต่ก็งามค่ะ
อืมสีสดมาก
เออ
เกิดอยู่ข้างหนทางนี่เนาะเพราะว่าอันข้างล่างนั่น
นี่ค่ะ ทางยาง
มันมันครึ้มคัก
<laughs> ปีนี้
ฝนตกใส่จนน้ำมัน
น้ำยำมันเลยมั้งค่ะ
โหง นิเวศก็เปลี่ยนไป <laughs> ก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่โอ
<laughs> มัน้มืดโพดเบิ่งเลย
ย
มันต้นไม้สูงแสงลงบ่ได้เลยค่ะ
เนาะ
วันนี้เพิ่งเป็นดอกแรกเบิ่งแน่ตัวนี้ก็กินเรียบร้อยแล้วนี่เห็นปะ
เพิ่งเป็นดอกแรก อืม
ตัวนี้ก็เฮ็ดกิน
อืม เอา
ค่ะ
โอ้ยเนาะก็สิเหลือจากแมงบง เหลือจากแมงบงนี่นี่ข้าวปุ้นมานี่
<laughs> นี่ นี่ตัวนี้ก็คือกันค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ไปแล้ว
อืม
นี่ โอ้ยมีแต่
โอ้ยเนาะ
เบิ่งแน่ มีแต่เห็ด
นี่
เบิ่งแน่ แต่ว่ามันนั่นอันนั้นกินเบิดแล้วค่ะ
เก็บอยู่บ่เฮ็ดไว้เฮ็ดเชื่อบ่
บ่ค่ะเอาไปเฮ็ดเชื้อค่ะ
อืม
เฮาสิเอาไปเฮ็ดเชื้อ
อันนี้นะดอกเถาก็มี
ค่ะเฮาสิเอาไปเฮ็ดเชื้อขยำเฮ็ดเชื้อค่ะ
เราเฮ็ดเชื่อ อันนี้ล่ะสิได้ปิ้งป่นเนาะ
<laughs> นี่เด้
ปิ้งป่นเห็ดละโงก
ดอกดอกค่ะดอกจะงามๆจังซี่เฮาสิอันล้างค่ะ
เหลือง อืม อืม
เนี่ยจังซี่ดอกใหญ่ก็โอเคอยู่
โอ้โห
นี่ค่ะ งามอยู่เด้ค่ะ ตัวดอกงามเฮาก็สิ้
โอ เออดอกงามงามอยู่อืม
หนึ่งค่ะล่างล่างหนึ่งแต่ว่าอันตัวแก่ๆเฮาสิขยำแล้วก็เอาอันเชื้อมาเทราดเลยค่ะ
อืม ฝนพังลงมาสองสามมือ
ต่อกันแห้งคักเนาะ
แฉะมากเลยชื้นมากเลย
เออ
มันเราเกิดบ่ได้บัดทีนี้เนาะเห็ดนะ
เออมันยำ
มันก็ โน่นแต่พออยู่หนทางมันก็เลยมาเกิดอยู่หนทางนี่แหละ
มันท่วม เออ อันหลายที่สุดคือเห็ดอันดอกสีขาวๆเห็นไหมคะ
อืม นะอ๋ออืมอืม
นะ
โอ้
ตุ้ง
ธรรมศาสตร์เทื่อนโฮม <laughs> นี่ครับธรรมศาสตร์
เดินโฮมเช้านี้
อืม
เช้านี้วันที่สิบเจ็ดกับการ
อืมโอ
คุยกัน้
<laughs> เละเป็นเละเลย
ฝนแบบสามวันติดกันกลางวันกลางคืน
มาขึ้นได้เฉพาะตรงนี้แหละอืม เอา
ข้าวปุ้นเด้ข้าวปุ้นยะแต่ก็อย่านอนคักหลายลูก มันเปียกมันชื้นเห็นปะ
ปีนี้ว่าสิ ว่าสิให้เบิ่งเห็ดละโงกงามๆหลายๆดอกมันบ่เห็น
สิได้อาบน้ำเลย ค่ะ
อืม เห็นนี่แหละ <laughs> จังเลยมาเห็นตัวนี้
สิเฮ็ดเชื้อมันซะค่ะ
<laughs> เอาก่อนสิไปเปิดร้านเนาะเฮากะป่นกินก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนึ่งหนึ่งเฮ็ดจำเจียว
หนึ่งเห็ดตำเจียวโอเคเดี๋ยวค่อยไปเปิดร้าน Hern Home เขาวง
ค่ะ ตึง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  เฮินโฮมสวนนาป่าเห็ดอย่าลืมแวะเบิ่งผาเด้อเฮินโฮมสวนนาติดโลตัสเขาวง ค่ะ